สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ถ้าคุณไม่วิ่งตามเขา เขาจะวิ่งตามคุณไหม เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ถ้าคุณไม่วิ่งตามเขา เขาจะวิ่งตามคุณไหม คนที่คุณถามถึงเนี่ยค่ะ ใบแรก อิ่มอุ่นอบอุ่น อิ่มที่อบอุ่น เขาจะวิ่งตามคุณไหม เขาอยู่ใกล้คุณ คุณอยู่ใกล้เขาก็มีความสุข อิ่มอุ่น อบอุ่นใจ มีคุณอยู่ใกล้ๆ ดูเหมือนเขาก็จะมี มีความสุขนะคะ มีคุณ ใบต่อมาค่ะ คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็เติมเต็มชีวิตเขา ชอบไม่เหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ ฐานะหน้าตาสังคมใบนี้ คุณกับเขาแตกต่างกัน แต่ก็เติมเต็มชีวิตเขา เขาอยู่ใกล้คุณ เขาก็มีความสุข มีมาคุม เขาต้องการอยู่ใกล้ๆคุณนะคะ มุ่งหมายหวังคิดไว้เนี่ยค่ะ ก็มาคุมอยู่ใกล้คุณ ไม่ให้คุณมองใคร ไม่ให้ใครมองคุณ คิดถึงแต่คุณ เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็มีคุณ ถ้าคุณไม่วิ่งตามเขา เขาจะวิ่งตามคุณไหม เขาอยู่ใกล้คุณ เขาก็มีความสุขความแตกต่าง เขาก็อยากอยู่ใกล้คุณ เขาก็คิดถึงคุณ ทุกอย่างยังนิ่ง เขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่ต้องการ ใบนี้ยังนิ่ง เลือก เลือกแล้ว เขาเลือกแล้ว เดินคนละทาง แต่เขาก็ยังคิดถึงคุณ ใบนี้นิ่งนะคะ แต่เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆ ควบคุมคุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างมันนิ่งนะคะ เขาต้องการอยู่ใกล้คุณแต่เขาทำอย่างที่ต้องการไม่ได้ เขาเลือกแล้ว คุณเลือกแล้ว เฝ้าดูแล แต่เขาก็อยากดูแลอยู่ใกล้คุณนะคะ ติดตามคุณ คุณดูแลเขา เขาดูแลคุณอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจ ถึงจะแตกต่างก็เหมือนเติมเต็มชีวิตเขา รอ รอเวลาที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ ยังรอ เพราะใบนี้นะคะ ยังนิ่ง เขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่ต้องการ เขาต้องการที่จะอยู่ใกล้คุณ มีคุณติดตามคุณ แต่เขาทำไม่ได้ ใบนี้ก็ได้แต่รอ แล้วก็เฝ้าดูแลอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ ใบนี้ก็รอนะคะ รอไปด้วยกัน รอที่จะมีคุณอยู่ใกล้ๆ ควบคุมคุณ ไม่ให้คุณมองใคร ไม่ให้ใครมองคุณ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ยื่นมือเข้ามาช่วย เขาอยู่ในปัญหาอยู่นะคะ เขา เขาตามคุณไม่ได้ แต่เขามีความรู้สึกคิดอยากอยู่ใกล้คุณ แต่เขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่ต้องการ ที่เขาต้องการนะคะ แล้วเขาเหมือนหวังคิดหวังไว้ว่าจะมีทางออก จะมีคนมาช่วย จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือจะพูดคุยกับคุณได้ จะออกจากปัญหาได้ เขาก็คิดถึงแต่คุณ รอไปด้วยกัน เฝ้าดูแลใกล้ชิดคุณ แต่เขาก็มีความหวังนะคะ เราจะออกจากปัญหา ใบสรุปค่ะ คุกคาม คุณยังคอยคุกคามวุ่นวาย วิตกกังวลเรื่องคุณนะคะ แต่ก็นิ่ง ใบนี้ติดไฟแดงยังทำอะไรไม่ได้ เลือกแล้ว ก็ยังอยู่ในปัญหา แต่ก็เฝ้าและดูแล ก็อยากอยู่ใกล้คุณ เขาอยากวิ่งตามคุณ เขาอยากตามคุณนะคะ แต่เขา เขายังต้องรอ เขาอยากที่จะอยู่ใกล้คุณ มีคุณเนี่ยค่ะ คิดถึงแต่คุณ เขาก็ยังรอ ใบนี้ก็รอ รอเวลา แล้วคุณเขาวิตกกังวลวุ่นวายเรื่องของคุณมากนะคะ คุณยังคอยติดตามชีวิตเขา วิตกกังวล เขายังวิ่งตามไม่ได้ แต่เขาหวังไว้ ใบนี้ ยื่นมือเข้ามาช่วย มันจะออกจากอุปสรรคที่มีปัญหานี้ได้ มีทางออก มีคนมาช่วย หรือมีทางออก เขาจะหาทางออกได้นะคะ ทนได้ด้วยกัน ทนไปกับคุณ คุณทนได้กับเขาเนี่ยค่ะ มีกันและกัน ถึงจะลำบากก็ทน วางแผนเตรียมพร้อมที่จะมีคุณ เขาต้องการที่จะมีคุณอยู่ใกล้คุณนะคะ แต่ก็ยังต้องทน ทนได้ด้วยกัน ตอนนี้ยังเสียหาย คู่เสียมีแต่ปัญหา ใบนี้คุณก็ยังอยู่ในความฝันของเขานะคะ รักที่บริสุทธิ์สดใส มีฝันวาดฝันที่จะมีคุณ ฟันฝ่าอุปสรรค เขาจะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ที่จะมีคุณ ในหัวข้อ ถ้าคุณไม่วิ่งตามเขา เขาจะวิ่งตามคุณไหม ตามค่ะ แต่เขายังทำอะไรไม่ได้ เขาวุ่นวายวิตกกังวล เรื่องของคุณกับเขานะคะ เพราะใบนี้ก็เป็นคู่เสีย แต่เขาก็ได้แต่คิดถึง อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ มีคุณ มีคุณแล้วเขาอบอุ่น อิ่มอุ่นใจนะคะ เขายังตามไม่ได้ ได้แต่รอ รอเวลา รอเวลาที่เหมาะสมที่พร้อม มาดูแลคุณ คุณดูแลเขา ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ